สนับสนุนโดย True 5G ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย กับเพื่อนวันนี้ได้อยู่ พรุ่งนี้ได้อีก วันเพื่อนมีได้ทุกวัน เพื่อรากฐานสังคมไทยที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม Powering the future Empowering the people.
งั้นเราจะเริ่มค่อยๆย้อนกลับไปตั้งแต่50ปีที่แล้วแล้วค่อยๆไล่มาทีละปี
ครับ
ค่ะ
จนถึงปัจจุบัน
ค่ะ
เริ่มจากจุดแรกเลยดีกว่าเผื่อผมจะได้เดินทางแบบแนวแบบแม่มั่งนะฮะเพราะว่าเป็นนักแสดงมาทั้งชีวิตเลย
ค่ะ ทั้งชีวิตค่ะ
เข้าวงการตอนอายุ16เพราะว่าเต้นบัลเล่ต์
ใช
จากนั้นมันต่อยอดได้ยังไงอะแม่
่ คือต่อยอดคือคุณอารีนักดนตรีใช่ไหมเขาก็ชวนแม่ไปเล่นตอนนั้นยังเรียนอยู่แต่ว่ามาบูมเต็มที่คือตอนอายุ19แล้ว
19
19นี่ก็จะมาดังมากเลยเรื่องสกาวเดือนสวรรค์เบี่ยงอะไร
โอ
ครับ
เนี่ยค่ะสวรรค์เบี่ยง้สกาวเดือนสมัยนั้นเลย
โอ้ตั้งแต่เวอร์ชั่นไหนอะแม่สวรรค์เบี่ยง
เวอร์ชันสวรรค์เบี่ยงนี่คุณอัศวินรัตนประชา
โอ้โห
ส่วนสกาวเดือนนี่เป็นคุณพินโยทองเจือ
นี่ผมต้อง
ค่ะ
search Google อย่างเดียวเลยนะ
ใช่สมัยนั้นเป็นละครที่แบบละครสดนะคะ
ค่ะ
ไม่มีอัดเทปนะ
ถ่ายกันแบบถ่ายไปออน
เหมือนเราดูละครเวทีอย่างเงี้ย
มันต่างกับการเล่นละครสมัยนี้ถ้าเกิดคุณ
ถูกต้อง
ก็ยังคัดได้
เล่นผิด คัดแล้วก็มีการตัดต่อช่วย
มันคัดได้ ค่ะ
โอ้มันยากมากเลยนะ
ยากมากค่ะ
สำหรับการเป็นนักแสดงในสมัยก่อนน่ะมันต้องมีความเข้าใจต้องมีพื้นฐานในการแสดงมาก
ยากค่ะ มากคือจริงๆแล้วการแสดงเนี่ยมันเป็นเบสิกเป็นพื้นฐานของการสร้างความเข้าใจแต่ทุกอย่างมันต้องมาจากประสบการณ์แม่เชื่อว่าประสบการณ์มันดีกว่า
ครับ
แม่รับบทมาหลากหลายเลยไหมคะ
ทุกบทเลยค่ะ
ทุกบทเลยมีบทไหนที่ชอบ
ทุกบทเลยคนบ้าคนตาบอดขี้เมาทอม
โอ้มีหมด
อูสารพัดแบบ
แล้วทีนี้เนี่ยแม่ต้องถ่ายทอดวิชาให้ผมแล้วถือว่าแม่เป็นครูผมอีกคนนึง
ค่ะขอบคุณค่ะลูก
แล้วการที่แม่จะแบบเราก็ไม่เคยตาบอดมาก่อนเราก็ไม่เคยเป็นบ้าอะไรทำให้แม่เข้าใจบทบาทพวกนั้นนะ
ค่ะ เราต้องเชื่อแม่จะบอกให้ฟังว่าพื้นฐานของคนที่อยากจะเป็นนักแสดงที่ดีนะคะคือเวลาที่เราผ่านไปตรงไหนเนี่ยเราต้องเก็บรายละเอียดของผู้คนเพราะถึงเวลาเนี่ยเราตีความรู้สึกออกเรามาใช้ในการแสดงได้เราพยายามจดจำแล้วก็รีมายมันให้ได้
ครับ
ค่ะ
เวลาที่เราจะเล่นแต่ละช่วงหนึ่ง
ครับ มันคือความเข้าใจ
อย่างเราแม่ไม่กินเหล้า
เออ
แต่เวลาเมาเนี่ย แม่
อ่า
เมาเลยแม่
แม่
เออ
ไม่นะอย่ายก
น้ำขิงหน่อยไหมครับแม่น้ำขิงหน่อยไหมครับแม่
นะอย่ายกอย่ายกนี่ไงลูกมันคือแบบ
สุดยอดเลยอะ
มันคือ inner ขออย่างเดียวเป็นนักแสดงอย่าเล่นเป็นตัวเองเมื่อจะต้องแก่ก็แก่เมาก็เมาบ้าก็บ้าไม่สวยก็ต้องไม่สวยนี่คือนักแสดงขอให้คุณรู้สึกจริงเนี่ยคนดูจะจริงกับเราด้วย
ทีนี้ผมอยากรู้อย่างหนึ่งแม่คือแม่เนี่ยก็อยู่ในวงการบันเทิงมายาวนานมากแล้วก็เล่นมาหลายบทบาทวันที่เราเนี่ยต้องรับบทเป็นนางเอกในสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้คำว่าคู่ขวัญแต่ปัจจุบันคือคู่จิ้นแม่มีไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็มีตอนสมัยนั้นก็จะมีคุณนพพลก็มีคุณนิรุตอย่างเงี้ยคือเล่นกับใครเขาก็จะเรียกเราเป็นคู่ขวัญอย่างเงี้ยนะคะ
คู่ขวัญ
ขวัญ
แต่ว่าในจอคู่ขวัญเยอะนอกจอสมัยก่อนเขาบอกแม่แซ่ ซ่บมาก
เออ
หนุ่มๆตามจีบแม่ทีอะ3-4คนในคราวเดียวอะ
จริงเหรอ
เออ
6 คน 6 คน
6คนโอ้ยข่าวหนูผิด
ข่าวพี่ขาดไปสาม
เขาบอกว่าแบบ
คือแม่เนี่ยครบหมดเลยเอาคนนี้เป็นอาจารย์จุฬาคนนี้นักเรียนโอวีคนนี้อะไรต่ออะไรคือเขาก็เป็นเพื่อนเพื่อนกันนะถ้าวันไหนมาพร้อมกันก็เอาไปเที่ยวก็ไปด้วยกันสิ
โอ้โห อะไรนะแม่พาหนุ่มๆที่มาจีบแม่ไปพร้อมกันหมดเลยเหรอ
ไป ก็เขามาวันเดียวกันไงคะ มาวันเดียวกันส่วนใหญ่ไม่เหวอเพราะแม่บอกแล้วว่าทุกคนแบบคือเป็นเพื่อนนะคือถ้าอยากจะคบเราก็ต้องแบบเนี้ยแต่
แล้วเขาไม่เหวอกันเหรอคะแม่
ครับ
สุดท้ายเราก็ไม่เอาใครสักคน
เออเพราะอะไรแม่
บางทีเนี่ยเขาอาจจะดีแต่มันไม่ถูกใจเราสมมติว่ากีฬาเราเล่นโบว์ลิ่งอย่างเงี้ย
อ่า
ครับ
พอไปคนนี้ไปเล่นโบว์ลิ่งเล่นแพ้เราเราก็ไม่เอาแล้ว
ว้า
อุ้ย อุ้ยแสดงว่าการที่จะมัดใจแม่มันก็ต้องมีหลายๆสิ่งประกอบกัน
ต้องมีอะไรที่เหนือกว่าเราต้องมีอะไรที่เหนือกว่าเรา
โอ้ เดี๋ยวนี้ยังมีคนตามจีบอยู่ไหมแม่
มี
นี่
inbox มาใน Facebook ไอ้นู่นไอ้นี่อะไรต่ออะไรแต่เราก็ส่งรูปพระกลับไปส่งรูปพระกลับไป
อืม
คือแม่เป็นคนไม่หลงอะไรกับพวกนี้แม่
ค่ะ
ครับ
ชอบคุยกับคนจริงๆแล้วแม่ไม่รู้ว่าความทุกข์มันจะเกิดจากอะไรเพราะฉะนั้นอะไรที่เรามีความสุขอยู่เราไม่หาเรื่องทุกข์มาใส่ตัว
อืม โอ้ชอบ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 คนนี้เลย
เออ
มันความทุกข์มันมาหมดเหมือนละครบังเกิดเกล้านะมันตรงใจแม่มากเลย
ใช่ครับ มันต้องสร้าง balance ในใจ
ใช่มันต้องสร้าง balance แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเรื่องของเมื่อวานแก้ไขไม่ได้แล้ว
ครับ
ค่ะ
ทำวันนี้ให้มีความสุขที่สุดมีประโยชน์ที่สุดกับตัวเองและเพื่อนฝูงสังคมถ้าวันนี้ดีพรุ่งนี้มีชีวิตอยู่มันก็ต้องดีกว่า
เออ
โอ้โหดีเลยอ่ะแม่
นี้
หนูว่าเออ
ทำให้ผมมีกำลังใจในการมีชีวิต
ใช่
ใช่เพราะว่า
ทัศนคติของแม่คือแบบ
มันต้องวันต่อวันต่อวันเลยนะลูกเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้เราจะตายไหมตื่นมาเราจะมีลมหายใจหรือเปล่า
นี่ไง
มันเป็นสัจธรรมเลยถ้าวันนี้เรามีความสุขเนี่ยเราตื่นมาพรุ่งนี้มันก็ต้องสุขกว่านี้อีก
อืม
เราก็สุขไปเรื่อยๆแต่ถ้า
อืม
ค่ะ
เราทุกข์วันนี้เนี่ยเราก็จะตายไปอย่างความมีความ
เนาะ
โอ้นี่ผมชอบมากเหมือนผมกำลังอ่านหนังสือเล่มหนึ่งอ่ะที่
ทุกข์นะ
เออ
เขาผ่านประสบการณ์ให้เราแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับคุณสามารถแบบเลือกทัศนคติแบบนี้ไปใช้ในชีวิตได้
ค่ะ เนาะ
แต่ผมอยากรู้ว่าแม่ทำยังไงที่ทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นดาวค้างฟ้าและเป็นดาราที่มีความต้องการในอุตสาหกรรมบันเทิงตลอดเวลา
เราต้องประมาณตัวเราเองแล้วเราก็รู้จักพอคือแม่มีความรู้สึกว่าเราทุ่มเทกับตรงนี้มันคืออาชีพแล้วนะเราก็ต้องทำอาชีพเราให้ดีที่สุดเวลาเราจะรับละครแต่ละเรื่องแม่ก็เลือกบทนะ
อืม
อืม
ออกทุกตอนก็ได้ไม่ต้องมีอะไรได้ตังค์แม่ไม่เอา
เออ เออ
อืม
เล่นแต่ละเรื่องมันจะต้องมีคุณภาพสมมติรับ4เรื่องเนี่ยถ้าเป็นคุณหญิง2เรื่องเนี่ยเราต้องตีความให้ได้แล้วว่าคุณหญิงคนนี้ที่มาเป็นยังไงคุณหญิงคนนี้ที่มาเป็นยังไงแล้วก็ต้องเล่นไม่ต่างกัน
ครับ โอ้มันก็เหมือนชีวิตจริงคือเราต้องมีการวางแผนว่าเราจะเดินไปก้าวที่หนึ่งยังไงก้าวที่สองยังไง
ต้องวางแผนค่ะ ใช่ค่ะ แล้วเป็นนักแสดงจะอยู่ได้นานคืออย่าคิดว่าตัวเองเก่งเพราะว่าในโลกนี้มันมีการพัฒนาไปเรื่อยๆการแสดงก็มีการพัฒนาไปเพราะสังคมเปลี่ยนไปเห็นไหมลูกมันเปลี่ยนไปเราก็ต้องพัฒนาไปตามนั้นถ้าใครเข้าใจว่าตัวเองเก่งก็หมายถึงว่าคุณก็เตรียมตายได้แล้วใน
อืม อืมเนาะ
อ
วงการ
เนาะเรื่องของงานแม่ก็พัฒนาตลอดเวลา
ืม
ค่ะ
เรื่องของการดูแลตัวเองแม่อายุขึ้นเลข6แต่แม่ยังดูเหมือนเลข5
นี่ต้องบอกพี่ทิพย์กับคุณผู้ชมก่อนนะครับก่อนเข้ารายการเนี่ยแม่ทำ
เออ
V shape อย่างนี้ให้ผมดูนะครับแล้วก็มีการผมทำไม่ได้นะต้องเอามือยัน
สลับขา
ใช่แม่สามารถที่จะ
สลับขาอย่างนี้แต่มือแม่อยู่อย่างนี้
เกร็งหน้าท้องแบบโอ้โห
อันนี้มันจะช่วยให้หน้าท้องเราแข็งแรงกล้ามท้องแข็งแรง
มีเคล็ดลับอะไรวันนี้จะต้องมาขอจากแม่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเล่าเดี๋ยวเล่า <laughs> คนเราเนี่ยนะต้องทานอาหารให้ครบ5หมู่แล้วหลากหลายนะอย่าทานอาหารซ้ำๆหมู่แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอ อย่างแม่เนี่ยเป็นคนที่แบบแม่ air walker นะเล่นออกกำลังกายตลอดเวลาเลย แล้วแม่มีอย่างนี้ด้วยนะเนี่ย
นี่
ครับ
ดูนะคะ
นี่จะโชว์ให้ดูเอาของจริง
โอ้